สวัสดีพี่น้องป้องกกพี่น้องป้องปายนะคะ ทีมงานเฮาเดินทางมาฮอดแล้วนะคะ คืนนี้นะคะที่พระประแดงอาเขตนะคะ พี่น้องพ่อพี่พ่อน้องนะคะ ทีมงานตลกเฮากำลังปรึกษากันค่ะ ว่าสิเอาตลกเรื่องใดนะคะ อันนี้ตลกเรื่องใหม่นะคะ
เขาเลยว่าเขาอยากหลีกเลี่ยงการปล่อยด่ากัน
เวลายังว่าเดินไปใช้ตลกลีลาเนี่ยมันบ่ได้โสหยังหลายหลายกันหลายคือมันไหนสิได้ทราบกับเว้ากับพิธีก่อนสัมภาษณ์กันสตรีแม่กลุ่มแต่ละกลุ่มเนี่ยมาแล้วครับปึ๊บ อ่ะบัดนี้กำหนดให้ตอนนั้นตอนนี้จบเพลงหนึงต้องแล้วเด้อหมดเจ้าสิมีกลเม็ดเคล็ดลับหยังลีลาหยังอันนี้คือตัวเล่นมันบ่ได้มาโสกันแบบนี้มันบ่ได้ปล่อยได้ด่ากันดิ
ค่ะ พี่น้อง
ของเฮานี่
ตลกปรึกษากันนะคะ
แล้ว
น้องๆก็กินข้าวกันค่ะ
แล้วอย่างหนึง
นี่ แดดร่มลมตกนะคะ มื้อนี้อาหารพี่น้องขอบคุณ FC นะคะ ดูเอาอาหารมาฝากทีมงานหมอลำเฮาเยอะมากนะคะพี่อะ โอ้โหพี่น้องเบิ่ง ผัดเส้นนะคะผัดหมี่แหละเนาะ นี่ค่ะ หม้อบักใหญ่เลยพี่น้องว่าหม้อน้อยๆเด้หม้อใหญ่มากนะคะ แล้วก็ นี่ค่ะ อันนี้หลังของครัวเฮานะคะ ตรงนี้จะเป็นมะม่วงค่ะมะม่วงพี่น้อง มะม่วงคือเป็นตาแซ่บแท้เดี๋ยวพี่พรสิขอซิมนะคะ อันนี้คงสิเป็น น้ำลายแตก ค่ะ อุ้ยตาแซ่บตาแซ่บพี่น้องเดี๋ยวสิพากินบักม่วงจักหน่อยนะคะเดี๋ยวปั่นกินข้าวจักค่ำก่อนจึงสิกินบักม่วงเนาะ
มีเครื่องเสียงมาครับ
หลังจากที่พี่พรกินข้าวกินน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่น้องเฮา
เราเวลากลางคืนใส่เป็น backstage นะครับบนเวทีผู้ใดแสดงไปส่องไฟส่องของบนเวทีขณะที่ทำการแสดงต้องใส่ชุดสีดำเท่านั้นนะครับ
ตอนนี้หลังเวทีเฮานะคะ พร้อมแล้วนะคะ นี่ มื้อนี้อยู่พระประแดงอาเขตค่ะพี่น้อง
เป็น backstage backup ข้างหลัง
เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ
เอา จัดไปช่างแซม
ช่างแซมจะใส่ได้ไหมคะช่างแซม
free size free size ใส่ไม่ได้ก็ไปขยายเอา
สองตัว ต่อกัน ไม่เข้าใจเลยอ่ะ
ไม่ปาดออกเราใช้ได้หนาไหมปาดออกให้ข้างหลังมัน
น้องๆก็เริ่มกินข้าวกินน้ำกันแล้ว
<laughs> ข้างหลังมัดเอา
ปาดออกแล้วกัน
นะคะ
อ๋อข้างหลังเอา
ข้างหลังเปลือยยังไง
อ๋ออ๋อค่ะ
ข้างหลังเปลือยไงหนุ่มแซม
อ๋อ
เอามาทีมช่างไฟครับสีดำหมดครับทีมช่างไฟให้สีดำหมด
ว่าไงลุงตู่ว่าไง
ครับ
ว่าไงวันนี้ได้ลงคลิปหรือยัง
ยังพี่ถ่ายทอดสดอย่างเดียวครับ
โอ
ไม่ค่อยมีเวลาถ่ายคลิปครับ
้ไลฟ์ สดอย่างเดียวโอ้สุดยอด
ครับผม
ไลฟ์สดก็โอเคแล้ว เนาะกินข้าวหรือยัง
สวัสดีครับยังไม่ได้ทานเลยครับ
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะไปข้างบนก่อน
โอเคโอเค นะคะ น้องๆเราว้าวจ้าจ้าลูก น้องๆเรานะคะ เตรียมพร้อมกันพี่น้องหลังเวทีมาเด้อพี่น้องเฮามื้อนี้นะคะเฮาสตาร์ททุ่มหนึ่งนะคะ คือเก่าเหมือนเดิมพอเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ ออกจากนี้ทีมงานเฮาก็สิไปต่อ อยู่ทาง อีสานลำเพลินพี่น้องไปต่ออยู่ทางพุ่นนะคะ อย่าลืมเด้อฮัลโหลปูข้าวซอยกันพี่น้องเฮา เนาะ คืนนี้นะคะพระประแดงอาเขตเสร็จแล้วพี่น้องเฮาก็สิไปต่อที่อีสานลำเพลินนะคะ
ขับรถบัส ขับรถบัสพร้อมเป็นสลิงพร้อม
เดี๋ยวพาไปดูหน้าเวทีค่ะ อืม นะคะ นี่ค่ะ
หมดยังครับ
อ่ะเจโรสมาหรือยังคะเจโรส
อันนี้เฮาสิแจกเสื้อนะคะ แจกเสื้อให้ทีมงาน ของแต่ละแผนกนะคะ
เดี๋ยวงั้นมาเอาอีกคนละตัวเลยครับมาเอาอีกคนละตัวเลยครับ
แต่ละแผนกค่ะ รับเสื้อเอาไว้ใส่เวลาเฮ็ดงานนะคะ
มาเอาคนละตัวแต่ว่าต้องใส่ให้พร้อมเพรียงกันนะครับหากปฏิเสธว่า
ไว้ใส่เวลาเฮ็ดงานค่ะ
ตัวนี้ ใส่แล้ว ผืนไหม เวลาใส่เอาสีเดิมด้วยได้เดี๋ยวเอาทีมแจกช่างไพ่ก่อนพี่พอทีมช่างไพ่เมื่อกี้สีดำเมื่อกี้เอามา
อันนี้บรรยากาศก่อนแสดง <laughs> นะคะมื้อนี้พี่พรเขาเวทีตะเวนค่ะก็เลยได้ถ่าย
ต้องใส่นะครับเพราะว่าเรามีสลับ ใส่แล้วก็ซักใส่แล้วก็ซักแล้วก็มาหน้าใส่
เอา ก่อนแสดงนะคะ เพราะซุมื้อเขาค่ำเนาะ
ให้มันเป็นทีมงานนะครับให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อย
อะไรครูอะไรอะไร อะไร
เดี๋ยวเราจะเพิ่งเป็นแผนกแผนกมันอยู่ถอยมันบางกล้อง
โอ้ ย อะไรนะ
เขาเอาไปอยู่5 คนเมื่อกี้สีอะไรสีน้ำตาล
คืออะไรคืออะไร
ตรงกลางหนุ่มโจ
เดี๋ยวรอ
ฝั่งนู้น ผู้ใหญ่บ้านฝั่งนี้พรพิรดี
เออเออเหรอเอาเหรอ
ข้างหน้าครูเออ่ะเดี๋ยวนี่ครูเอตั้งกล้องแล้ว3กล้องของครูเอ
โอ้ พาด
ใส่ทำงานนะครับบัดนี้
เลิศเนาะ เลิศเลิศเลิศ
หัวหน้ามาให้แล้ว
ครูเอต้องไม่น้อยหน้า
ปุ๋ยมรกต
คุณพรพิรดีกับผู้ใหญ่บ้านและหนุ่มโจจ้างมาเลย
ปุ๋ยมรกตตาลุงอรุณนะครับ แจกเสื้อ
3 ตัวเลยใช่ไหม
3 เลย
ท่านต้องใส่นะครับ
อืม
แล้วคนที่เป็น backstage นะครับ
โอ้ แล้ววันนี้เราติดไฟเพิ่มบึ้มบึ้มบั้มเอื้อย
ฮะ
ติดไฟเพิ่ม หมดเลยเห็นไหม
วันนี้ไฟเยอะใช่ไหม
ไฟนี่เพิ่มหมดเลยตาเบิ้งนี่นี่นี่
อืม
นี่นี่
ว้าว
นี่นี่แมนเบิร์ด
อันนี้คือไฟเพิ่มใช่ไหมเนี่ย
เพิ่มหมดเลยตรงนี้ก็เพิ่มแล้วแต่ก่อนไม่มีนะมีแค่คานข้าง
โอ้
ทีมเจกรเมื่อกี้สีเขียวใช่ไหมเอามา
บน
แสดงว่า
เอาทีมเจกร
หมอลำวันนี้คงจะสวยน่าดูสิ
ค่ะ
อ้าวคนสิบ่หลง
ครับ
พร ภิรดีซะบ่
นี่คือเขาเรียกว่ายูนิฟอร์มขณะทำงานนะครับ
ปกติ น่าจะเขียว
อ๋อ
แต่วันนี้เราเป็นหน้าเทาเราเปลี่ยน
ขณะทำงานคุณต้องใส่นะครับต่อไปถ้าไม่ใส่นี่ไม่ได้รับค่าตัวได้ปะนี่
อ๋อ <laughs> เราเปลี่ยนหน้าเทาใช่ไหม
ต้องเป็นระบบระเบียบนะครับ
ไม่ใส่แล้วไม่ได้ค่าตัวปะนี่
จำไว้เลย
ฮะ
ไม่ใส่แล้วก็ไม่ได้ค่าตัวปะนี่
โอ้
ผู้ใหญ่บ้านดูให้ด้วยนะ คนไหนไม่ใส่ก็คือ
พร้อมยัง
นะครับไม่ได้ค่าแรงนะครับเพราะว่า นี่คือยูนิฟอร์มขณะทำงานนะครับพนักงานเซเว่นพนักงานต่างๆก็ต้องใส่เครื่องแบบทำงาน
เจ๊โหน่งมายังโหน่งโหน่ง เจ๊โหน่งมายังจ้าเชิญจ้ะ
ก็ดีปะนี่ตัวได้เสื้อฟรีไหม
ใน 5 คนเมื่อกี้นี่5 คน
ครูเอ ไม่ใส่ได้ไงได้เสื้อฟรีเนาะเป็นเราเราก็ใส่ใช่ไหม
ใส่
แต่ว่าต้องใส่เวลาทำงานใช่ไหมคะ
ถูกต้อง
อืม
บางคนใส่สะใส่ทรายใส่อะไรแล่นไม้แล่นอย่างเนี่ยใช้น้อยเนี่ยโอ้ย
ใช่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  อืม เขาใส่เวลาทำงานกันเนาะ เออ
อ้าวแซม
เอาแซม
แซม
สองตัวพอดี สองตัวพอดีไปยิบ
จริงๆต้องเป็นสี่ต้องเป็นสี่
สองตัวไปยิบไง
คนอื่นได้สองแซมได้หนึ่งเท่ากับหนึ่งเหมือนเดิม
หลังเวทีเราก็พร้อมนะคะพี่น้องเฮานี่หลังเวทีเราก็พร้อมค่ะนี่ค่ะ
ตอนนี้ผมเอาเจอแม่ครับที่ หาโลนะ
อันนี้เราก็พร้อมนะคะ อันนี้เต็นท์พระเอกของเรา อันนี้เต็นท์พระเอกไหนใครคะเนี่ย
ประชาสัมพันธ์อีกรอบนะคะวันนี้สคริปต์เหมือนเดิม
ว้าว
สคริปต์เหมือนเดิมนะคะฝากถึงหมอลำ
โอ้ว้า ว นั่งด้วยกันเหรอวันเนี้ย
ทุกคนด้วยเพลงหมอลำรวมให้ออกหน้าตู้ลำโพง
อ๋อพระเอกเข็มของเฮากับพระเอกวัดนั่งน้ำกันได้พี่น้องบัดนี้
ซ้ายขวานะคะให้ออกหน้าตู้ลำโพงทางซ้ายขวาและนักร้องเพลงร้องเพลง
ป้าป้ากับหมามีนั่งด้วยกันนะคะ วันนี้นะ วันนี้
ชีวิตหมอลำให้ออกทาง
นั่งด้วยกันเหรอคะ
ซ้ายขวาเหมือนกันรอรับไฟจาก
วันนี้นั่งด้วยกัน <laughs> เลิศเนาะ
หมอลำรวมนะคะ จะได้เริ่มตอนกับแดนเซอร์ผู้หญิง
โอ้
มื้อนี้เฮ็ดหยัง
ตอนไหลออกมาด้านข้างนะ
กินข้าวหรือยัง
ยังครับมา
คะฝากด้วย
พี่พรกินข้าวพี่พรกินหรือยัง
โอเคมาเบิ่งกับเขาพระเอกพี่น้องมีอีหยังแน่
นี่บัก คุณแม่เพิ่นเฮ็ดมาฝากเบิ่ง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ผักก็ผักปลอดสารแม่เพิ่นปลูก้มาให้
โอ สุดยอดสุดยอด
แซ่บแซ่บ
โอ้ยพอดีเรียบร้อยแล้วว่างหันไปซื้อป่นปลาทูจ้ะ
เบิ่ง
ป่นปลาทูใส่แมงดาในตลาดนี่ล่ะ
เบิ่งว่าพี่บอกเสือเป็นตาแซ่บกับสมผักพี่น้อง
เอามาให้เรียบร้อยเบิดสุอย่างเลยเนาะ
ครับ
จ้าปลูกเองจ้า
คุณแม่มาจากไสจ้ะนี่
จากเตาปูนจ้า
จากเตาปูนค่ะ
ติดกันกับอีสานลำเพลิน
อ๋อติดกันก็สเอามื้อแรกเขากลับไปอีสานลำเพิ่นเด้ ออกล่องจากนี่ไปอีสานลำเพิ่นได้แม่ไปน้ำกันเด้อ
พี่พรมีงาน ต่อบอก
ก็ ไปด้วยกันไงเขายังเขาระบุชื่อหรือยัง
ผมบ่รู้เลย
กะอยู่ในกลุ่มเด้เห็นปะเขาอยู่ในใช่ใช่ใช่ดูในกลุ่ม
อ๋อมันแจ้งในกลุ่มบ่ อ๋อเดี๋ยวผมดูยังบ่ทันได้เบิ่งครับ
เพราะว่าเขาไปต่อคงก็คงจะมีเข็ม ไม่ถ้า ป้าป้าไม่ไปแล้วหมามีจะไปกับใคร <laughs> ก็ต้องไปด้วยกัน นะเพิ่นนอนพี่น้องเพิ่นนอนพระเอกเฮานะคะพระเอกวัดเพิ่นนอนเนาะ โอ้วันนี้เพิ่นเอาเต็นท์เพิ่นเอาเต็นท์ต่อกันสองหลังนะคะเอาเต็นท์ต่อกันสองหลังค่ะ วันนี้โละเป็นหลังเดียวกันนะคะ สุดยอด ไม่จังอบอุ่นจ้ะแม่ไม่จังอบอุ่น
กินบะหมี่ครับพี่น้อง
พระเอกเขาสิกินข้าวเดี๋ยวที่นี่ กินปนปลาทูใส่แมงดาจ้ะ
น้องนี่นาเนี่ย
กินปนปลาทูใส่แมงดา ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะขมามากินข้าวขมา มากินข้าวเร็ว ค่ะ โพดโพเนาะ
เดี๋ยวเอามาเด้อ สิว่ามีโซน
เอาคือว่าปลุกเพิ่นมากินข้าวล่ะ
เพิ่นพักผ่อน
โอ้ยเพิ่นได้พักผ่อน
เข็มคิดก่อนก็ได้เข็มแต่งหน้าซ่า
อ่ะกินเลยค่ะ กินเลยอู้กับข้าวหลายอย่างหลายแนว
หลายๆครับ
เยอะแยะเลย
เพราะว่ากินย่างอันนี้มีต้มแซ่บด้วย
เรียบร้อยแล้วปาดพุ่นน่ะต้มกับบักหลายอย่างพี่น้องเลยเบิ่งเป็นตาแซ่บตาแซ่บ
ครับ แล้วก็ เห็ดครับพี่น้องเห็ดนางรม
แกงบ่
หนึ่ง
อ๋อหนึ่งเฮ็ด
ครับ
นี่ก็มี นี่ก็บวบก็
ผักลวกครับ
ตายนี่กับปลา
นะคะ
นี่พักโต
มีหนึ่งเฮ็ดหนึ่ง
โอ้ยยังร้อนๆอยู่แหม
แต
เฮ็ดหนึ่งป่ลานะคะพุ่นน่ะ
ยังร้อนๆอยู่
นี่ก็มี นี่ก็มีปลาของคุณพ่อ
โอ้เสียดายเนาะเสียดาย
บวบ
หลายเนาะแก้วเต็ม
กินข้าวแล้วโอ้เสียดาย
ยังร้อนๆอยู่แหม
แก้วเต็มถ้วย
ยังร้อนๆอยู่แหม หนึ่งบวบครับอันนี้
เลยนะ นี่เหรอ
พี่น้องระเบิงนี่หนึ่งปลาตำแจวพี่น้องหนึ่งปลาตำแจวลวกผัก
ยังหอนๆอยู่นะ
อันนี้ยังร้อนๆอยู่เลยนะคะ
แม่นหนึ่งบวบอันนี้
เออ
อ้า
ปา ด
อันนี้ก็มี
โอ้ยเสียดายถ้ากินข้าวแล้วเสียดายหลาย
คือนอนไม่รวย
พี่น้องเบิ่งอาหารนี่ล่ะพี่พรมักอาหารแบบนี้เลยพี่น้องอาหารแบบนี้เลย
เนี่ยนี่ละ จ้าเนาะ
กินแล้วมันสิอุ่นท้อง
แมนแมนแมน
มันอุ่นท้องเนี่ยอาหารบ้านเฮานี่พี่น้องนี่
ค่ะ
หนึ่งปลาตำแจวแล้วก็ลวกผักนะคะ
จ้า ข้าวเหนียว
มาหอดหิวข้าวแห้งหลาย ก็เลยเข้าไปอันซื้อป่นปลาทู
อันนี้ก่อน
ตลาดใช่ไหม
แม่นจ้ะหิวข้าวว่ากินข้าวคาบเดียวแต่กินข้าวคาบเดียวแต่เลิกงานพุ่นแหม
แล้วเศร้า
แต่เลิกงานเมื่อคืนนี่จ้ะแล้วก็นอนจ้ะแล้วก็นอนยาวจะว่าตื่นขึ้นบ่าย
โอ้แต่เด็กเลย
3 ครึ่งเลยอาบน้ำเลยออกมา
ได้บ่ไปได้บ่
จ้ะมันหิวข้าวแห้ง
เดี๋ยวขา ไปขากล้องคุณดอก
<laughs> บ่ได้กินข้าวเบิดมื้อ เมื่อคืนนี่ก็บ่ได้กินข้าวแลงเด้ขึ้นร้องเพลงน่ะ จะว่าสิเป็นลมแบบหนาหาดแม่เป็นลมคักๆจังสิแม่บอกเจ้าของมันวืบๆมันวืบๆสิเป็นลม มันเมื่อย เมื่อคืนมาฮอดเดึกมานี่ฟ้าวแต่งหน้าบ่มีเวลาได้หากินข้าวมาฮอดนี่ก็เกือบ2 ทุ่มแล้วจ้ะเออ2 ทุ่ม2 ทุ่ม 10 นาทีแล้วมาฮอดหลังเวที
เปล่าเลย
จ้าฟ้าวบักคักวันนี้ก็เลยว่าบ่ได้กินข้าวก็ว่า อันเพิ่นเล่นข้าวเดียวก็เลิกเนาะก็เลยอดเอา
เก่า
อดเอาว่ากินข้าวแล้วเอิ้นแสดงแล้วจังสิหาหม่องกินก็สิเป็นลมวันนี้ร้องเพลงไปมันยังเพิ่มเพลงขึ้นมาหลายเนาะ ร้องเพลงไปเอาสิเป็นลมแหม เมื่อยแบบโอ้ยคือเป็นเมื่อยๆจังซี่แบบสิเป็นลม
ดีนะอายุยังหน่อยแต่อายุหลายนะเขาเอิ้นว่าน้ำตาลตกบ่แม่นแบบว่าเป็นเบาหวานแต่พอน้ำตาลตกสมองเขาสิงงมือก็สิรู้สึก จับหยังมันบ่แข็งแรงอ่ะ
แบบว่าคัน
มันเมื่อย
จ้า
กับทายหิวอ่ะ
แต่ก่อนนี่เมื่อยปานใดก็อดได้เด้
เขา
ซุมื้อนี่ว่าคันซุมื้อนี่ถ้าเมื่อยมันสิเป็นวืบจ้ามันสิเป็นวืบวืบแล้วก็คล้ายๆว่าสิเป็นลมแหมเมื่อคืนแบบอุ้ยบอกเจ้าของอุ้ยอย่าเป็นลมเด้อจังซี่แหมหน้าเวทีเมื่อคืนนี่
เขาเอิ้นว่าอายุ เขาหลายขึ้นอายุเขาหลายขึ้น ได้
อุ้ยอย่าเป็นลมเด้อย้านจากอายเนาะ
การวูบเนาะ
จ้าย้านวูบ
โอ้ยบวบหวานหวาน
มื้อนี้ก็เลยแก้ตัวเลยมื้อนี้มากินข้าวตะเว็น มื้อนี้ฟ้าวเข้าหลังเวทีฟ้าวหาข้าวกิน
ก่อนเนาะจะได้ดอก
ต้องกินก่อน
ไปก่อนนะ
โอ้ยเอาคือมื้อคืนนี่บ่ไหว มันสิเป็นลมให้ได้เลย ผู้ลางคนเขาเจ้าอาจสิบ่รู้ว่า อันเฮาบ่ได้กินข้าวเนาะอาจจะเอ้า
แม่นแม่น
เราคือเป็นแบบเมื่อยๆอิงยอมรับว่าเมื่อคืนนี่เมื่อย เพราะว่า บางเทื่อมันฝืนบ่ได้เด้ฝืนร่างกายบ่ได้เนาะมันเมื่อยจ้ะ
เพราะว่า
มื้อนี้แก้ตัวแล้วมื้อนี้
อายุเฮาก็หลายขึ้นนำบัด
แม่นจ้ะ
มันบ่คือตอนเฮาเป็นหนุ่มเป็นหยังเด้อันนั้นหิวเฮาทนได้แต่ช่วงนี้ถ้าหิวรู้สึกว่า
อืม แม่นจ้ะ
อันนี้แม่ใส่
หิวแล้ว
อืม
ปลาร้ามันบ่เจียว ใจมันบ่
ไกลมากไกลมาก
ถามว่าใจผมบ่กิน
แต่
เว้ย
แม่ก็บ่ได้แยกให้เนาะแม่ก็ลืมโตไปแบบว่าเทลงเลย
เอาว่างหันอัน ไปซื้อป่นปลาทูยังบอกว่าอั่นต้องใส่ปลาร้าหลายๆเลยจ้าเลยว่าจั่งซี้เขาเจ้าใส่ทัพพีหนึ่งพุ่นน่ะ
ปลาร้าเป็นปลาร้าต้มได้บ่เป็นปลาร้าโตบ่เอาแต่ว่า
มันแซ่บแหม
แม่บ่กิน เผ็ดละบาดนี้ขนมไทยเผ็ดละบาดนี้
ผม บ่ถือกันกับปลาร้า
แม่นอยู่แต่บ่มีแก้วอย่างอื่นเลยแม่นบ่
ผมเป็นหยังครับผมเป็นหยัง
เอา
มาจ้าพี่น้องมากินข้าวกับพระเอกเข็มของเฮานะคะ อันนี้คือหลังเวทีก่อนสิแสดงค่ะพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้นักแสดงเฮาทุกคนบ่ทันได้แต่งหน้านะคะ
ครับ
กินข้าวกินปลาแล้วเฮาก็สิเริ่มแต่งหน้านะคะ พี่น้องเฮาไม่กำลังใจเด้อพี่น้องมื้อนี้พระประแดงอาเขตนะคะ
ปลา จะปลายังไงเข็มลงปลาปลา
แล้วจากนี้เฮาก็สิไปต่อที่อีสานลำเพลินค่ะให้กำลังใจอยู่หม่องนั้นอีกหม่องหนึงเด้อพี่น้องเฮาเด้อขอบคุณพี่ขอบคุณน้องที่ติดตามคลิปนะคะ สิซิมกับข้าวน้ำพระเอกเข็มกับพี่น้องแค่นี้ล่ะขอบคุณหลายๆที่ติดตามเด้อบ๊ายบายสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่า